เอาละผมกลับสวัสดีท่านทุกท่านครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Walk Studio นะครับผมอะไรก็ได้ที่เป็นเกมนะครับผมวันนี้เราอยู่กับหัวข้อกับการสมัครบัญชี Steam นะครับผมแล้วก็การเพิ่มคีย์เข้าไปใน Steam เข้าคลังของเรานั่นเองครับผมก็เดี๋ยวใครที่มีบัญชี Steam แล้วเดี๋ยวผมจะ mark เวลาให้สำหรับคนที่อยากดูเฉพาะการเพิ่มคีย์ใน Steam เนี่ยเข้าคลังนะฮะไปแต่เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับผมขั้นตอนแรกครับผมเข้า Google มาครับแล้วก็พิมพ์ Steam ไป ปึ๊บแล้วก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ครับ ก็เข้าอันแรก พอมันเป็นหน้าต่างแบบนี้ปุ๊บไอเนี้ยมันจะเป็นหน้าร้านค้าเกมของทาง Steam นะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้ติดตั้ง Steam ก็ต้องติดตั้งแอปของมันก่อน นี่มันก็จะบอกจำนวนผู้ออนไลน์นะครับผมแล้วก็ผู้เล่นเกมในขณะนั้นๆ ไปกด install พอกด install เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นตัวให้ดาวน์โหลดมาทางด้านนี้ครับผมแต่บางคนก็อาจจะเป็น Download Manager ก็อาจจะขึ้นตรงเด้งหน้าจอก็ได้ครับยังไงก็ได้ครับเหมือนกันครับผมก็พอเปิดไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ติดตั้งนะครับแอปที่เรากดคลิกมาจากทาง Steam นะ กดเลือกไปเลยภาษาไทยก็มีอังกฤษก็มีอ่ะภาษาไทยก็ได้ แล้วก็กด next ไปเลยครับให้มันลงไดรฟ์ C แหละ ปึ๊บ พอติดตั้งเสร็จแล้วผมมันจะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อบัญชีเก่าผม เดี๋ยวผมลบก่อนมาทีนี้ปุ๊บสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับผมให้ดูตรงเมนูด้านล่างนี้ครับ สร้างบัญชีใหม่ครับกดเข้าไปเลยครับ ทีนี้ก็ใส่ชื่อที่อยู่อีเมล ลืมบอกว่าต้องมีบัญชีของ Gmail อยู่แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีแล้วแหละ ก็ใส่ไปแล้วก็ติ๊ก I'm not a bot อันนี้มันจะเช็คครับผมเป็นการเช็คว่า เราใช่บอทไหม เราก็มาติ๊กมันบอกว่าให้ เลือกภาพทั้งหมดที่เป็นแท็กซี่ก็กดไป ในนี้มันมีอยู่3ภาพอันนี้เป็นรถบัสไม่เกี่ยวแล้วก็ verify ไปครับผมแล้วก็ฉันมีอายุอย่างน้อย13ปีขึ้นไปกดยอมรับแล้วก็ดำเนินการต่อครับ อันนี้พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บยืนยันอีเมลของคุณก็คือให้เราเข้าอีเมลที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ที่เราสมัครกับทาง Steam ไว้อะ ไปดูในจดหมายกล่องอีเมลครับ ปึ๊บพอ Gmail มาปุ๊บมันก็จะอยู่ในหน้าส่วนหน้าของ หน้าแรกเลยของบัญชีเรานะฮะเดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์ในส่วนอื่นไว้เพราะว่ามันเป็นงานนะครับผมนี่มันก็จะเขียนว่าการยืนยันอีเมลบัญชี Steam ใหม่นี่สวัสดี ยืนยันเราเข้าไปดูปุ๊บแล้วกดยืนยันที่อยู่อีเมลของฉัน ปั๊บ จบครับอันนี้คือจบขั้นตอนการ Verify ยืนยันบัญชีกับทาง Steam ครับพอยืนยันเสร็จแล้ว ก็ให้กลับมาหน้า Steam ครับผมให้กลับมาหน้าแอป Steam ที่เราเข้าไปเมื่อกี้อันนี้มันก็จะให้เราสร้าง สร้างบัญชีเราก็ใส่ไปเลยของเราใส่ไป ปึ๊บก็จบครับผมใส่ ชื่อบัญชีแล้วก็รหัสผ่าน แล้วพอเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อครับพอกดดำเนินการเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เราก็ใส่ที่เรา ชื่อที่เราสมัครไว้เมื่อกี้นะฮะ แล้วก็เข้าสู่ระบบไปพอใส่แล้วเข้าสู่ระบบเอาเฮ้ย นี่ครับผมมันก็จะเข้าสู่หน้านี้ ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือน shortcut นิดหน่อยอันนี้จะไปสนใจเราดูหน้าหลักๆของเรากันดีกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะอยู่เป็นหน้าร้านค้า นี่มันจะมีทั้งหน้าร้านค้านะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ถ้าเราจะเลือกซื้อเกมก็ทางนี้ได้เลย แต่ราคาก็จะเป็นราคาเต็มบ้างราคาลดบ้างแล้วแต่ช่วงเทศกาลครับผมเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการจบแล้วครับผมกับการ สมัครบัญชี Steam ครับผมง่ายครับแป๊บเดียวรู้เรื่องครับ มาเรามาดูวิธีการเพิ่มโค้ดเกมกันบ้างนะครับผม กดตรงนี้ครับผมคำว่าเกม เราเลื่อนลงมาครับผมเปิดใช้ผลิตภัณฑ์กับ Steam ครับผม กดไปเลย กดเสร็จปุ๊บในการลงทะเบียนของคุณกับ Steam และการเพิ่มไปยังคำ อย่าไปสนใจกดถัดไปหรือใครอยากอ่านก็แล้วแต่ครับผมกดข้อตกลงไป เสร็จแล้วตรงนี้ก็สมมุติมีโค้ดใช่ไหมฮะ คุณซื้อโค้ดมาก็เอาโค้ดมาใส่ในนี้แหละเดี๋ยวผมจะลองใส่มั่วๆเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ นี่ เอ้ยตัวอย่างมันก็มีแล้วนี่หว่าแล้วก็กดถัดไปเลยครับผมพอกดถัดไปปุ๊บมันจะเช็คครับผมพอ Steam เช็คเสร็จปุ๊บมันจะเอาเกมอะไปเพิ่มในคลังส่วนนี้ให้เลยครับตรงเนี้ยตอนแรกมันไม่มีอะไรใช่ป่ะแต่พอเราเพิ่มเสร็จปุ๊บมันจะเด้งมาทางนี้ครับทางซ้ายมือหรือไม่ก็ตรงกลางนี้เลยครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับในส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวผมลองดูไปดูเกมฟรี มันจะคล้ายมันจะหลักการเดียวกันเลยฮะ เกมอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรเกมฟรีรับไปก่อน ก็กดปั๊บ ปึ๊บ นี่ครับผม มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ พอเราเพิ่มโค้ดแล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้ถ้าสมมติเกมนี้ผมเพิ่มโค้ดเกมนี้ไปมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้ครับเราก็ทำการดาวน์โหลดเท่านั้นเองครับผมแล้วก็กดเข้าเล่นเกมได้เลยครับผมไม่ต้องมีวิธีการ ติดตั้งตัวเกมใดๆเลยแค่เพิ่มโค้ดตรงนี้ก็ ดาวน์โหลดเสร็จจบครับผม เอาละผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับวิธีการสมัครบัญชีของทาง Steam แล้วก็เพิ่มโค้ดของ Steam นะครับผมถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือเห็นผมว่าผมผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ครับผมเพื่อให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นที่เข้ามาดูนะครับผมสำหรับวันนี้ The Box Studio อะไรก็ได้ที่เป็นเกมลาไปก่อนสวัสดีครับ